สวัสดีค่ะ มาพบกับรายวิชาวิทยาการคำนวณกันนะคะ ในคาบนี้เราจะเรียนในเรื่องการออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังงานกันค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ เรามาทบทวนความรู้เดิมกันนะคะว่าการออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังงานเนี่ยคืออะไรนะคะ การออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังงานก็คือ การแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยใช้สัญลักษณ์ที่กำหนดความหมายอย่างเป็นมาตรฐานที่เรียกว่า flow chart ซึ่งเชื่อมโยงการทำงานแต่ละขั้นตอนด้วยลูกศรบอกทิศทางนะคะ ซึ่งการออกเอ่อการเขียนโปรแกรมด้วยการเขียนผังงานเนี่ยจะมีประโยชน์ก็คือช่วยทำให้เห็นลำดับการทำงานก่อนหลังได้อย่างชัดเจนและก็เข้าใจง่ายนั่นเองค่ะ เรามาทบทวนในส่วนของสัญลักษณ์การเขียนผังงานกันนะคะ สัญลักษณ์ที่หนึ่งค่ะ สัญลักษณ์จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด สัญลักษณ์นี้เราจะใช้เป็นจุดเริ่มต้นและก็จุดสิ้นสุดการทำงานในผังงานของเรานั่นเองนะคะ ส่วนสัญลักษณ์ที่สองนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์กระบวนการหรือว่าเราจะใช้ในการประมวลผล เช่น การคำนวณ แล้วก็การกำหนดค่านั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ที่สามค่ะ เป็นสัญลักษณ์การตัดสินใจนะคะ ใช้ในการตัดสินใจตามเงื่อนไขที่ได้กำหนดไว้นะคะ สัญลักษณ์ที่สี่ค่ะ สัญลักษณ์รับข้อมูล เป็นการรับข้อมูลด้วยแป้นพิมพ์นั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ที่ห้า สัญลักษณ์การแสดงผลนะคะ การแสดงผลทางจอภาพนะคะ สัญลักษณ์ที่หก ก็คือสัญลักษณ์ทิศทาง ใช้ในการบอกทิศทางว่าโปรแกรมของเราเนี่ยจะไหลไปทางไหนนะคะ สัญลักษณ์สุดท้ายก็คือสัญลักษณ์จุดเชื่อมต่อนะคะ ใช้เป็นจุดเชื่อมต่อของผังงานของเรานั่นเองนะคะ นักเรียนได้ทราบสัญลักษณ์กันไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูค่ะ รูปแบบนะคะ รูปแบบการเขียนผังงาน มีทั้งหมดหมดสามรูปแบบด้วยกันนะคะ รูปแบบที่หนึ่งก็คือการเอ่อเขียนผังงานแบบลำดับนะคะ ต่อไปค่ะ แบบที่สองเป็นการเขียนผังงานแบบทำซ้ำนะคะ ลำ อ่า ลำดับที่สามนะคะ เป็นการเขียนผังงานแบบมีทางเลือกนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูจะมาสาธิตนะคะ การเขียนผังงานแบบลำดับก่อนนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างการออกแบบผังงานกันนะคะ ในที่นี้ครูจะยกตัวอย่างตั้งแต่ตื่นนอนแล้วก็ไปโรงเรียนกันนะคะ สัญลักษณ์แรกที่เราจะใช้ก็คือสัญลักษณ์สี่เหลี่ยม แต่จะมีขอบมนๆนะคะ นี้จะใช้สำหรับเริ่มต้นและสิ้นสุดของโปรแกรมค่ะ ต่อไปสัญลักษณ์ที่สองนะคะ คุณครูจะใช้ลูกศรเพื่อบอกการไหลของโปรแกรมนะคะ สัญลักษณ์ที่สามก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ สัญลักษณ์นี้ เราจะใช้ในการดำเนินงานนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ การดำเนินงานก็คือ อาบน้ำ แต่งตัว ทานข้าว ไปโรงเรียน ถือว่าสิ้นสุดโปรแกรมของเรากันแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนมาดูนะคะ การแปรงฟันนั่นเองค่ะ ขั้นตอนการแปรงฟัน โดยให้นักเรียนเลือกข้อความที่อยู่ด้าน
这一次我真的睡着了。
ซ้ายมือนะคะ ในกรอบสีน้ำเงินนะคะ แล้วเอาไปใส่ในผังงานของเรากันค่ะ ขณะตอนนี้นะคะ นักเรียนสามารถกดปุ่มหยุด เพื่อลองหาคำตอบกันดูค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ หาได้กันไหมคะ เอาเรามาลองเริ่มทำกันเลยค่ะ สัญลักษณ์ที่หนึ่งนะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์เริ่มต้นและสัญลักษณ์สุดท้ายก็คือสัญลักษณ์ สิ้นสุดนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นที่หนึ่งเลยค่ะ เริ่มต้นโปรแกรม เราจะเริ่มจากไหนดี ใช่ค่ะ หยิบแปรงสีฟันนั่นเองค่ะ หยิบแปรงสีฟันขึ้นมานะคะ ต่อไปค่ะ หยิบยาสีฟันค่ะ ลำดับถัดไปค่ะ บีบยาสีฟันใส่แปรงนะคะ ลำดับถัดไปค่ะ แปรงฟันค่ะ และ ไปบ้วนปากนะคะ หลังจากนั้นเราก็ล้างแปรงสีฟันให้สะอาดและ เก็บแปรงสีฟันให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ อย่าลืมทำใบงานของคุณครูกันด้วยนะคะ คลิปนี้คุณครูก็ขอลาเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ